สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย พี่น้องแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก แล้วก็ช่อง YouTube แจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel เพจแจ๊คกี้ใจเกินร้อย แล้วก็แจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจ พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันที่ 16 พฤษภาคม เลขแม่มันหยังมันไปออกทั่วทีปทั่วแดนคักแท้ มึงสิมาออกแม่มึงหยัง 99 ผู้ใดสิถืก ฮะ ออกอีกแล้ว 99 งวดวังไหน งวดไหนก็ 99 งวดก่อนนึงหยังก่อ เดือนเมษานั่น
19
ก็ 99 คือกัน มันจะไม่แต่เก้าโพดเก้าโพคักแน่แท้ อุบาทว์อุพโลแท้ มึงจะมาออกแม่มึงหยังก็ 99 ไผสิไปซื้อ เลขเบิ้ล 99 แล้วก็งวดวังนึงนี่มันออกแล้วไหม งวดวังไหนนี่แหม มันก็ออกแล้วไหม 99 แม่ ไผสิซื้อก็ถามแน่ อีมันหมุน มันหมุนแม่มันแนวไหน เฮ้อ ให้ถามดู บัดนี้เลขบนบัดนี้ มาออก 0330 เขาอั้นค่ะ อั้นค่ะ อั้นค่ะ มันบ่มีเจ้าไหนขายค่ะ เลขกูฝันกับมาท่มเลขเจ้ามืออั้น 3003 โอ้ย ซื้อบ่ได้ มันอั้นหาพ่อหาแม่มันหยัง คันอั้นปานนี้จะมาหาขายเลข ไปหาขายแนวอื่นพุ้น ไปหาอั้นขี้อั้นเยี่ยวอั้นโตดพุ้น ศูนย์คักอุบาทว์อุพโล แล้วมาเบิ่งเลขหน้าพี่น้อง เลขหน้าเลขหลัง มันออก 639 โอ้ 693 แล้วเบิ่งลอตเตอรี่ข่อยกองเอเล่อยู่นี่ มีแต่ 639 639 มันสมควร รัฐบาลสมควรเฮ็ดรางวัลโตดขึ้นมาเด้อ ฝากไปถึงผู้ใดที่เป็นรัฐบาลต่อไปนี่ ต้องทำลอตเตอรี่
โตด
โตด ให้ถูกด้วย สามตัวท้ายโตดจังซี่ มันต้องมีเด้ มันต้องขาดทุนคนเต้ เมื่อ 693 คนบักหลายหนึ่ง มันมี 63 โอ้ 639 คนบักหลาย มันมี 693 อยู่ใบเดียวเนี่ย ซื้อเบิดบักหลายแล้วถืกใบเดียวมันจะได้ทุนติ เหรอ ขอถามแน่ อั้นโพด อั้นโพ อั้นโพโลพรีเมียม บาดนี้อันผู้อันทักมาถามนี่เขาก็ถามมาสั่น สมน้ำหน้าแน่ ข่อยบอกไปมันบ่ถืก <laughs> มันงวดนี้ก็จะบ่ทักมาถามจักเทื่อนะ <laughs> งวดต่อมา งวดต่อมาคือสิบ่กล้ามาถามเนาะ บ่ถาม บ่ทันโดนกะ แจ๊คกี้ได้หวยตัวไหน แจ๊คกี้ได้เลขตัวไหน ออกโทรมาถามก็มี บักหลายคนข้อยก็บอกไปค่ะ 35 36 39 ข้อยก็ซื้อซั่นเนาะ เออ 30 มันอั้น เออ 30 31 นี่มันอั้น เพราะว่านายกคนที่ 30 บ่ แม่นบ่ฮึ แล้วก็อันเลขคุณพิธา 31 เบอร์ 31 เขาเลยอั้น เป็นไดบาดนี้ ตายคักบอกบ่ ตายคักตายแน่คักบ่ โพดโพบ่ จื่อบ่บาดนี้ สมพื้นแน่ เทิงมีตรวจ เทิงมีตรวจผู้ทักมาถามแล้วข้อยบอกไปแล้วบ่ถืก เทิงแต่ยังหัว <laughs> บ่ได้หลับบ่ได้นอน หลับตาอยู่ทวนๆ อยู่ ก็เลยได้ปิดเน็ตนอน บัดนี้ดวงบ่ดีคักบ่ บัดนี้แม่เพิ่นเคยเหมาลอตเตอรี่นำเพิ่น เพิ่นทักมามี 99 อยู่ แต่ว่าบักหลายใบพี่น้อง ข้อยมาเสียใจ <laughs> แต่ว่าก็บ่เข็ดดอกว่า งวดหน้าก็มีอีก 15 มื้อเจอกัน เฮ้ย จักออกอิหยัง บ่ได้หนังสือคักซะ คันบ่หมุนน่ะลงมา งวดหน้ากูสิไปหมุน ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย สั่ง